คิดตามลมหายใจเข้าออก ก็ได้ จะตั้งใจ คิดอะไรก็ได้ สมาธิคือความตั้งใจ ตั้งมั่น สมาธินี้ใช้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม เราจะทำการทำงานอะไร มันก็ต้องมีสมาธิคือความตั้งใจ จะไปไหนมาไหนนี่มันก็ตั้งใจ นี่โยมก็ตั้งใจ เมื่อตั้งใจแล้ว ขณะที่ตั้งใจ เดินทางมาจะเดินด้วยเครื่อง บินเครื่องยนต์รถยนต์ด้วยเท้าก็ ตั้งใจ ในขณะที่ตั้งใจมันก็คิดนั่นคิดนี่ก็ตั้งใจคิดนั่นคิดนี่ แล้วมันนี่มาถึงหลวงตาแล้วนี่ เป็นผลของสมาธิ เป็นปัญญา เนี่ย ฉะนั้นปฏิบัติเนี่ย ความจริงสมาธิความตั้งใจ มันก็มีอยู่แล้วโยม โยมจะคิดอะไร ดีก็ตาม ไม่ดีก็ตาม ดีชั่วก็ตาม ไม่มีอารมณ์ ใช้คำพูดแบบนั้น ใครจะดุจะด่า จะยกยอสรรเสริญ ก็ไม่มีอารมณ์ หมาย